อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพ่อแบงค์กับแม่กิฟจะไปเล่น ตะลุยด่าน นู่นตะลุยด่านสวนน้ำตรงนู้นเลยแม่กิฟพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไปเราไปกัน โอ้พี่เบสขึ้นแล้วนี่พี่แม่กิฟดูพี่เบสนะ พี่เบสอะชอบตกด่านเนี้ยเดี๋ยวพ่อแบงค์ช่วยพี่เบสก่อน เดี๋ยวพ่อแบงค์ช่วย
มันไม่ได้
ไม่เป็นไรกลับตัวไปเลยพ่อแบงค์ดันตูดให้ หนูค่อยๆเหยียบตรงนี้จริง หนูต้องหันหน้าไปทางนู้นลูก โอเคนั่นแหละ
อุ้ยร้อน
มือนี้ ค่อยๆไปนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละผ่านแล้วเบสผ่านแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึงเบสอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้ถึงแล้วเบสอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปไม่ได้
ไม่กิฟไปได้ไม่กิฟไปได้จริงๆไม่จับไม่กิฟไปได้แบงค์เคยไปแล้ว
จับเวลาไหมเนี่ย
ง่ายน้องไบร์ทก็เคยไปได้ โอ้บิงมาเหรอ หูหันมาอีกทีบิงมาอยู่นี่แล้ว โหบิงก็มาใจช่วยแม่เหรอ อ่ะแม่กิฟขึ้น แม่กิฟขึ้นแล้ว อ่ะ บิงขึ้นเอาใจช่วยแม่กิฟหน่อย ข้างไหนก็ได้ครับแม่กิฟ ปีนข้างบนยาก ไปแม่กิฟไป เก่งมากแม่กิฟ
ว้าว
บอกแล้วมันง่ายค่อยๆไป ค่อยๆไปแม่กิฟ โหแม่กิฟไปได้โอ้โหแม่กิฟเก่งแม่กิฟถือให้หน่อย โอเคแม่กิฟเราไปต่อกัน นี่อย่างนี้อย่างนี้แม่กิฟ นี่มา
ไม่ได้
ได้แม่กิฟแม่กิฟเดินอันข้างๆอ่ะเดินง่าย โอเค มา โอ้แม่กิฟสองตัว แม่กิฟสองตัว เก่งมากโอเค อันนี้ต้องก้าวข้ามอย่างนี้ โอเคใกล้ถึงแล้ว แม่กิฟมา อุปสรรคคือความร้อน อันสุดท้ายแล้วโอ้
โอ้โห
อันสุดท้าย
โอ้โหสุกมั้ง
อันข้างบนนี้เย็น โอเค โห เราขึ้นมาอยู่สู่จุดสูงสุด
เฮ้ยไม่สไลด์ลงนะ
มา อึ๊บ ไม่เป็นไรลงแล้วกิฟจะกระโดดลงเหรอ
กลับดิ
พร้อมยังไหมกิฟ
ไม่ไป
จับมือ
ไม่เอา
เดี๋ยวแบงค์ช่วยอยู่ข้างล่าง
ไม่เอาไม่เอาไม่ลง
แล้วกิฟจะลงทางไหน
แบงค์ไม่ไปแบงค์ไปคนเดียวก่อน
แบงค์ลงไปก่อนเหรอ
อยากรู้
แบงค์ลงไปอยู่ข้างล่างเหรอ
ดูลึกอ่ะ
โอเคโอ้
ลึก
ยืนได้เนี่ย
โอ้อันนั้นคือหัวคิดแล้ว
จมูกกิฟพ้น
ไม่บอกคนเรากัน
หลอกอ่ะคนนั้นหลอกให้ลงอ่ะ
มันลึก
นี่มันลงตรงนี้
ลึกเปล่า
แบงค์ช่วยไง ก็ลงก็จับแบงค์ไง
โอ้โหแบงค์ลงไปอ่ะมิดหัวเลยอ่ะแบงค์
ไม่กิฟเดินกลับทำไม
ชูชีพอ่ะ
อ๋อตรงนี้เต้นแล้วกิฟตรงนี้เป็น slope ขึ้นมาแล้ว
บอกดีนะไม่ลงไปอ่ะ
นี่ถึงนี่ละ
ตายพอดี
ถึงนี่ละ
ไม่เอาไปลงตรงนู้น
ตรงนี้แหละมันตื้นมันร้อน
แบงค์อ่ะคิดไม่ชอบ
มันร้อน
ไม่ชอบ
จะไปลงตรงไหนมันยิ่งตื้นแค่นี้เท่านั้น
No.
เก่งจริงๆเดินไปเดินกลับด้วยเป็นไง หลอตีนพังหมดอ่ะ
จับหน่อย
มา
ไม่เอาไม่จุ๋มไม่กอด
ก่อน
กอดคอ
โอเคเมื่อกี้เก่งมากผ่านด่านได้